เรามีคนเดียวนะครับ เราจำเป็นต้องทำอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ นี่นะเพื่อนๆเรายกยกขาข้างเดียวนะแต่ว่ายกสูงๆแล้วก็ ดันเข้าหากันนะเพื่อนๆนะ นี่ นี่ครับเพื่อนๆ เราก็ทำการจัดเก็บเรียบร้อยนะผม สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผม Win เมืองฉอดเช่นเคยนะเพื่อนๆนะ วันนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมพอดีจะมา สาธิตวิธีการ กางเต็นท์ตลาดนัดแล้วก็เก็บเต้นท์ตลาดนัดในกรณีที่มีคนเดียวนะผม ซึ่งมีหลายไซส์นะผมมี สอง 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 สามหรือว่า จนถึงสี่คูณห้านะครับผมความกว้างของความกว้างความยาวนะผม แล้วก็ หลายๆคน ที่ทำงานหรือว่าขายของในตลาดนัดเขาก็ส่วนมากจะมีกันทุกคนนะเพื่อนๆนะ ลักษณะมันก็คล้ายๆกันแต่ว่ามันมี หลายยี่ห้อนะครับราคามันก็แตกต่างกันไปนะผม แล้วก็ เราจะมาสาธิตวิธีการกางเต็นท์แล้วก็เก็บเต้นท์กันในกรณีที่ ไปขายคนเดียวหรือว่าไม่มีคู่นะเพื่อนๆโอเคนะครับผม เดี๋ยวลองมาดูว่า กางเต็นท์ในกรณีคนเดียวเนี่ยกางยังไงเพราะว่าปกติ มันจะต้องใช้สองคนนะครับผม ถึงจะทำให้มี มันเก็บง่ายแล้วก็กางง่ายนะครับผม ถ้ามีสองคนมันจะกางง่ายกว่าคนเดียวเยอะนะครับผมแล้วก็เวลาในการ กางเนี่ยมัน รวดเร็วกว่านะครับผมสะดวกกว่านะเพื่อนๆนะแต่กรณีที่มีคนเดียวเนี่ยมันก็เหนื่อยนิดนึงแต่มันก็ทำได้นะครับสำหรับหลายๆคนที่ยังไม่รู้นะครับผม บางคนก็ต้องเรียกคนอื่นมาช่วยหรือว่าคนอื่นเห็นแล้วก็มาช่วยอะไรเงี้ยนะผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ กางแล้วก็เก็บ เต้นท์ยังไงบ้างเดี๋ยวในกรณีที่มีคนเดียวนะผมลองดูนะเพื่อนๆนะ นี่นะครับเพื่อนๆเต้นท์ที่ผมได้ใช้อยู่ตามตลาดนัดนะครับผม เดี๋ยวลองมาสาธิตวิธีการกางในกรณีในกรณีที่ มีคนเดียวนะผม ขั้นตอนแรกเราก็มาวางไว้แบบนี้ก่อนนะครับผมในจุดที่เราจะกางนะครับผม จากนั้นเราก็กางออกมานะครับผม อ่าพอเรากางแบบนี้เสร็จแล้วเพื่อนๆนะ ไม่รู้ว่าจะเห็นว่าเพราะมีคนเดียวมัน ภาพในการมองแล้วมันจะแคบมากนะเพื่อนๆนะ เราก็จะทำการลอดใต้ ใต้เต็นท์แล้วก็ดันขึ้นมานะเพื่อนๆเดี๋ยวดูกันนะครับผม นี่นะเพื่อนลักษณะจะเป็นอย่างนี้พอกางเสร็จแล้วผม โอเคเพื่อนๆเวลาเวลาเรา ทำการเขาเรียกว่ากางเสร็จเราก็จะมาล็อกข้างนี้นะผม ซึ่งตรงข้างนี้จะมีปุ่มนะผมเห็นไหม นี่นะผมเราก็จะทำการล็อกนะ เนี่ยนะผมบางทีมันล็อกยากนะเราก็ต้องใช้ไหล่ในการ ค้ำนิดนึงนะผม เนี่ยเพื่อนๆมันลักษณะจะเป็นนี้นะ นี่มันรู้สึกว่ามันไม่เข้าที่นะผม แล้วก็จะให้มัน ล็อกทั้งทั้งสี่ด้านเลยนะเพื่อนๆนะ อ่า ถ้ามันจะเข้าที่เสียงมันจะดังแก๊กนะเพื่อนๆนะ เราก็จะปิดภาพแบบนี้นะผม ว้าว ล็อกเลยแก๊กแล้วนะเพื่อนๆนะ โอเค ทีนี้เราล็อกเสร็จแล้วเพื่อนๆนะเราล็อกเสร็จเราก็จะทำการดึงขาขึ้นมานะผม ซึ่งขามันมีให้ล็อกหลายชั้นนะสามชั้นหรือเปล่าครับเพื่อนๆ เพราะว่าทำการเหยียบ เอามาดู เราก็จะทำการเหยียบนะครับผมซึ่งขาจะมีที่ให้เราเหยียบด้วยเพื่อนๆนะ เนี่ยครับผม ตัวปุ่มล็อกมันจะอยู่ข้างในนี่นะเพื่อนๆนะ มันจะมีประมาณสี่ล็อกนะเพื่อนๆโอเคเราก็จะดึงขึ้นให้หมดเลย นี่นะครับผม นี่ เป็นไงครับเพื่อนๆอันนี้สามารถที่จะ ใช้เป็นที่จอดรถก็ได้นะเพื่อนๆเราดึงสูงแล้วก็ดึงดึงขึ้นสูงๆแล้วก็ไว้จอดรถข้างล่างนะครับผม ความกว้างของรถนี่น่าจะพอดีนะสามคูณสามนะไม่ไอตัวเต็นท์คันนี้นะครับผม นี่คือ ขั้นตอนในการกางนะครับผมเพื่อนๆ สำหรับกรณีที่มีคนเดียวนะ ถ้ามีสองคนมันก็จะง่ายหน่อยนะครับผม แล้วทีนี้มาดูวิธีการเก็บกันเลยเพื่อนๆแล้วก็ทำคล้ายๆกันเหมือนเดิมนะครับผม มาดูนี่เพื่อนๆนะ นี่นะเพื่อนๆเราก็กดตัวนี้เหมือนเดิม เราเอาออกนะครับผม ตัวปุ่มนี่นะ โอเค พอเราเอาปุ่มอะไรออกหมดนะเพื่อนๆ แล้วก็ทำการเอาขาลงเหมือนเดิมนะครับผม นี่นะเพื่อนทีละอันทีละอันนะครับผม ทีละขานะ นี่ นี่เอาลงเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆนะ ทีนี้เรามาดูวิธีการเก็บนะครับผม ซึ่งวิธีการเก็บมันมีหลายกรณีนะแต่ที่ผมใช้ประจำ ก็ ส่วนมากก็รอดนะครับผม แต่วันนี้จะเอาสูตรใหม่ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม ไม่รู้ว่าลองได้หรือเปล่า มันอาจจะทำให้โอกาสในการทำให้ขามันพังก็สูงนะเพื่อนๆนะ แต่ก็ เรามีคนเดียวนะครับ เราจำเป็นต้องทำอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ นี่นะเพื่อนๆเรายกยกขาข้างเดียวนะแต่ว่ายกสูงๆแล้วก็ ดันเข้าหากันนะเพื่อนๆนะ นี่ นี่ครับเพื่อนๆ เพราะว่าทำการจัดเก็บเรียบร้อยนะผม โอเค เพื่อนยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะผม ถ้าเอาคลิปนี้มีประโยชน์นะเพื่อนๆ สำหรับคลิปหน้าว่าผมจะไปทำอะไรยังไงที่ไหนต่อนะครับผม เดี๋ยวติดตามชมต่อไปนะเพื่อนๆนะ โอเค